สวัสดีครับ พบกับสว่านโรตารี่รุ่น GBH 18V-28DC ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโซโลนะครับที่เป็นมีแต่ตัวเปล่านะครับไม่มีแบตเตอรี่นะครับก็จะมีในส่วนของคู่มือผ้าเช็ด นะครับแล้วก็ตัววัดก้านลึกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสว่านโรตารี่ที่เป็นสว่านไร้สาย 18 โวลต์นะครับมีแรงกระแทกถึง 3.4 จูลนะครับเป็นมอเตอร์ที่เป็น brushless มาดูกันครับว่าสำหรับตัวนี้นะครับจะสังเกตนะครับว่าลักษณะของตัวมันนะครับจะเป็นตัวที่คล้ายกับ 2-28 DV นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมีระบบ Vibration Control สำหรับตัวนี้ก็สามารถเจาะสูงสุดได้ถึง 28 มิล เจาะไม้ได้ถึง 30 มิล ส่วนเจาะเหล็กได้ถึง 13 มิลนั่นเองนะครับเรามาดูกันครับว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรที่พิเศษไปบ้างสำหรับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ brushless นะครับทำให้ยืดอายุการใช้งานในส่วนของการนะครับทำงานหรือแม้กระทั่งจะเป็นในส่วนของเรื่องการเปลี่ยนแปลงถ่านไปต้องกังวลในการเปลี่ยนแปลงถ่านนั่นเอง ในส่วนของฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ ตัวนี้สามารถจะเชื่อมต่อ Connect กับแอปพลิเคชันนะครับกับมือถือได้ สามารถถ่ายทอดข้อมูล หรือแม้กระทั่งจะเป็นเซตฟังก์ชันต่างๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Vibration ที่เป็นลดแรงสั่นสะเทือนภายใน หรือแม้กระทั่งจะเป็นนะครับเรื่องความปลอดภัยกรณีงานเจาะนะครับปรากฏว่าดอกติด ตัวนี้ก็จะมีตัวฟังก์ชัน Kickback ให้ด้วย จึงสร้างความปลอดภัยผู้ใช้ จะขึ้นไปในที่สูงก็มีหูคล้องนะครับ ในกรณีแขวนนี่ก็คือฟังก์ชันที่มีให้ลักษณะงานของเขาก็จะเหมาะสำหรับในงานเจาะไม่ว่าจะเป็นงานเจาะด้านล่าง เพราะลักษณะของเขานะครับสามารถที่จะเจาะได้นะครับ ในช่องค่าที่เขาเหมาะนะครับ และอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับในการสกัดนะครับ รูปทรงลักษณะ D-handle นั้น ก็สามารถที่จะใช้งานสกัดได้อย่างปลอดภัยและก็ง่ายดาย ส่วนอีกงานนะครับก็คืองานเจาะที่เป็นระดับแนวกำแพงนะครับ ก็จะให้นะครับลักษณะการจับที่มีความปลอดภัยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมีนะครับ vibration control นะครับลดแรงสั่นสะเทือนนะครับโดยใช้กลไก mechanic จากภายในเครื่อง แม้กระทั่งจะเป็นในส่วนของ kickback control กรณีเจาะปรากฏว่าดอกติด เครื่องจะหยุดการทำงาน จึงสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้นั่นเอง และนี่ก็คือ สว่านโรตารี่ GBH 18V-28 DC ตัวใหม่จาก Bosch ครับ